เราลองแบบย้ำโปรกันเหมือนนักข่าวไหม
อ่า
ไหนๆเราก็นั่งกันแบบสี่คน
อ่ะ
สำหรับโปรวันนี้น้ำปลาร้าท่านผู้ชมสามารถ เอฟ กันได้เลยนะคะ ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท เท่ากับ หนึ่ง ขวด ยี่สิบสี่ ลังด้วยกัน เอ้ย ยี่สิบสี่ ขวดด้วยกัน หนึ่ง ลัง ขออภัยค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาท เท่ากับกี่จำนวนก็ว่ากันไป หรือว่าจะเป็น หก ขวด สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ เท่ากับ หก ขวด พิมพ์ สามสี่เก้า เท่ากับกี่จำนวนก็ว่ากันไปค่ะ
และยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ วันนี้เรามีสิทธิพิเศษสำหรับใครนะคะที่สนใจจะซื้อบัตรคอนเสิร์ตของคุณอิงฟ้าวราหะ คอนเสิร์ตคอนแรกในชีวิตของเขานะคะ ซื้อได้เลยวันนี้แค่เพียงพิมพ์ สามพันห้าร้อย บาท หรือว่า ห้าพัน บาทนั่นเองตามด้วยจำนวนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
บัตรราคามีเท่าไหร่กันบ้างคะ
ยังไม่พอนะคะ
คุณกิติ
ยังไม่พอนะคะ คุณสามารถดูออนไลน์ได้โดยการคลิกลิงก์ที่เพิ่งขึ้นมาให้นะคะ ตรงแถบข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ เป็นการรับชมออนไลน์นะคะ ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นอยู่ที่กลุ่มปิดค่ะ ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
และพบกันใหม่กับพวกเราสี่คน
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตื้อเรื่องแมงแมงแมง
ปิดไลฟ์เหรอ
ไปจริงเหรอ
ไปจริงสิ
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเพิ่งค่ะ
ไปยัง
ฮะ
กี่นาทีแล้ว กี่นาทีแล้ว
อีกสามนาที
ตกใจจริงนะว่าจะไปจริง
อีกสามนาที
หลอกหลอกหลอก
ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไป เราขอย้ำสำหรับสปอนเซอร์ดีๆ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับรายการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย น้ำปลาร้าอิงฟ้า by Miss Grand นะคะ ใครที่ F สนใจสามารถใส่รหัสมาได้เลย หนึ่งพันสองร้อย เท่ากับกี่จำนวน หรือจะเป็น สามร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่ากับกี่จำนวน ทั้งหมดนี้เราจัดส่งฟรีให้ โปรดีๆแบบนี้ท่านผู้ชมไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดค่ะ
เนี่ย
อีกเรื่อง
อ่ะต่อเลยค่ะ
ค่ะ ขออภัยค่ะ ก็ใครนะคะที่สนใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ก็สามารถทักไปได้ที่แฟนเพจของ Miss Grand Thailand ได้เลยนะอ๋อขอโทษขออภัยค่ะ Facebook Page ของ Miss Grand Thailand นะคะวันนี้เป็นมือใหม่ค่ะโทษที <laughs> ต่อเลยค่ะ ต่อเลยต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
และบัตรคอนเสิร์ตสำหรับใครที่สนใจจะมาคอนเสิร์ตอิงฟ้าวราหะหรืออิงฟ้ามหาชน ทุกคนสามารถที่จะ ซี เอฟ ได้เลยบัตรราคามี สอง ราคาทั้งหมดด้วยกัน
ใช่ค่ะ
สามพันห้าร้อย บาทคุณจะได้ใกล้ชิดกับอิงฟ้าวราหะหรือ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง
ต้องบอกเลยว่านาทีนี้ไม่มีใครสู้เขาได้
ใช่
ฮอตมากๆเลยนะคะสำหรับสาวสวยท่านนี้นะคะ
เป็นบุคคลที่สู้ชีวิตและชีวิตมักจะสู้เธอกลับเสมอ
และต้องมีอนุสาวรีย์ชัยสำหรับผู้หญิงคนนี้ไว้ เมื่อถึงวาระที่คู่ควรได้
ขออภัยค่ะ
มันจะโอเคขึ้นค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะไปอินโดนีเซียนะคะ เราสามารถลุ้นนะคะในส่วนของการซื้อบัตรรับชมคอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชนหรืออิงฟ้าวราหะในราคา ห้าพัน บาท สามารถคลิกมาได้เลยนะคะที่รหัส ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ เท่ากับ หนึ่งล้าน
และ
เป็นไปได้เป็นไปได้
และแน่นอนว่าคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม เพราะว่าบัตรราคา สามพันห้าร้อย บาท และบัตรราคา ห้าพัน บาทนั้น คุณจะได้เจอและได้ทำกิจกรรมร่วมกับเธอก่อน ก่อนที่จะเกิดคอนเสิร์ตขึ้นนะคะ ที่โชว์ดีซีนี้วันที่ หก สิงหา บอกเลยว่าใครที่ซื้อในบัตรราคา ห้าพัน บาทนั้น คุณจะมีสิทธิ์ที่จะได้ไปอินโดนีเซีย สิบ ท่านเราจะตัดหางบัตรเพื่อที่จะเชิญ
แต่อย่าตัด
ตัด
ขออภัยขออภัย
หางเรานะคะ
ขออภัยค่ะ เรา
หัว
เราจะจับฉลาก สิบ หางบัตรคอนเสิร์ตด้วยกันสำหรับราคา ห้าพัน บาท จะเชิญทุกคนขึ้นมาบนเวทีเพื่อถ่ายภาพเป็นสักขีพยานว่าคุณได้รางวัลที่ไปอินโดนีเซียพร้อมกับเธอ เพราะว่าเธอจะไปประกวด Miss Grand International ในเดือนตุลาคมที่อินโดนีเซียนี้ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดสิค่ะท่านผู้ชมคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วรีบเลยนะคะสำหรับรหัส สามพันห้าร้อย เท่ากับกี่จำนวนหรือ ห้าพัน เท่ากับกี่จำนวน แต่สำหรับท่านผู้ชมใครที่ไม่ว่างสะดวกไปคอนเสิร์ต อยากจะดูบรรยากาศของบรรยาบรรยากาศ ขออภัยค่ะ
ขออภัยค่ะ สามารถดูบรรยากาศนะคะ ผ่านทางไลฟ์ถ่ายทอดสดในกลุ่มปิด ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
บอกเลย
บอกเลยว่าอะไรนี่ บอกว่าอะไร จะบอกอะไร
เป็นคนที่ไหนนี่
โอ๊ย
บอกเลยอะไรคะ
ขออภัยค่ะ
อืม
มาขออภัยค่ะ เราซื้อขนมแล้ว
เสียงหัวเราะเหรอขนมใส่อะไรลงไป
ตอนนี้กัญชาหรือเปล่าคะนี่
และนี่จะเป็นปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์ ขออภัยค่ะและนี่จะเป็นปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งแรกที่เกิดขึ้นกับชาวแกรนนะคะ
มีคนบอกว่าจมูกบานหมดแล้ว
จะบอกว่า คอนเสิร์ต
ขออภัยค่ะ
ขออภัยค่ะ คอนเสิร์ตนี้นะคะไม่ได้มีแค่เธอคนเดียวสำหรับอิงฟ้าวราหะยังมีแขกรับเชิญเกรซอีกมากมายที่จะขึ้นมาร่วมสนุกบนเวทีและไม่ได้มีแค่โชว์ร้องเพลงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดสำหรับบรรยากาศความทรงจำดีๆในวันที่หก
ใช่ค่ะจับตาดูให้ดีว่าเธอคนนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ
สิงหา
เธอสามารถเป็น ซี อี โอ ขายปลาร้า
เป็นนางงาม
เป็นนักร้อง
เป็นนักร้อง
เป็นพิธีกร
เป็นจิ๊บโป๊ะ
เป็นหมอทำขวัญนาค
เป็น ขาดอย่างเดียวยังไม่ได้เป็นแฟน
โอ้ขออภัยค่ะ เราไม่ควรเล่นในเวลางาน
ขออภัยค่ะ
ขออภัยด้วยค่ะ
ขออภัยค่ะ
ไม่คุยเรื่องความรักในเวลางาน
ไปกันต่อค่ะสามนาทีมีเวลา
สำหรับวันนี้ขอวกกลับไปที่สปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อน้ำปลาร้าอิงฟ้า by มิสแกรนด์เป็นปากกระตักอย่างดี เธอผลิตที่โรงงานนครสวรรค์โรงงานจาวิรัตใครที่ไปนครสวรรค์ไม่มีใครไม่รู้จัก โรงงานไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนต่างๆ ในการผลิตเธอใส่ใจดูแลทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ รวมถึงการบรรจุและน้ำปลาร้านั่นเอง สามารถ เอฟ ได้แล้ววันนี้ส่งตรงถึงพ่อแม่พี่น้องชาวคนไทย และก็ต่างประเทศก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้เช่นกัน ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ขวดเท่ากับ หนึ่ง ลัง สามารถใส่รหัสมาได้เลยที่ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ เท่ากับกี่จำนวน แต่ใครที่งบน้อยท่านผู้ชมสามารถที่จะให้กำลังใจเธอได้ ในราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาท หก ขวด ยังสามารถ เอฟ กันได้เรื่อยๆ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
กินเจ็ดวันสวดอภิธรรมเจ็ดคืน บอกเลยว่าโรงงานสะอาดแมลงสาบล้างมือทุกตัว
อร่อยถูกปากไตถูกตัด
อร่อยไม่ซ้ำ เพราะว่าเราจำสูตรไม่ได้
หมดเวลาหรือยังคะ
ขออภัย ขออภัยค่ะ
ขออภัยค่ะ
และสำหรับรายการต่อไปกำลังจะมาแล้ว สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนต้องขออภัย ขอ
ขอขอ
ขออภัยค่ะ
ขออภัยค่ะ เราทั้งสี่คนต้องขอตัว
ต้องขอตัวลา
ลาไปก่อน
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนต้องขอตัวลาไปก่อน
แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เก็บตกจบแล้วค่ะ
ค่ะ
คือกันเดียว Yeah.